สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับผมนะครับภูนะครับก็วันนี้ผมก็จะพามาดูห้องที่ผมพักอยู่นะครับก็หลังจากที่มีคนนะครับอ่า request มาครับว่าเฮ้ยอยากเห็นห้องที่ผมอยู่อยากเห็นห้องที่คุณภูอยู่นะครับก็เดี๋ยวจัดไปครับวันนี้ผมจะพาชมห้องผมนะครับก็ตอนนี้ผมอยู่ที่มาซาลิงนะครับแล้วก็เป็นเวลอ่าวันอาทิตย์เออไม่วันเสาร์ช่วงเวลา ประมาณเกือบประมาณเที่ยงแล้วครับแล้วก็ตอนนี้คือฝนตกพอดีเลยครับดูจากด้านนอกนะครับ ผมก็ตากผ้าไว้แล้วผมก็เพิ่งกลับมาทันแล้วก็เก็บพอดีเลยฮะก็ฝนตกนะครับ ที่นี่ก็จะฝนตกบ่อยครับผมก็คือถ้า ฟ้ามืดอยากจะตกก็ตกนะครับ พร้อมสำหรับการรับมือนะครับ ของผมเนี่ยอยู่ชั้นเจ็ดนะครับ อันนี้คือสภาพวิวที่ผมเห็นจากข้างบนนะครับผมจะเห็นว่าด้านล่างก็มี ของเล่นสำหรับไว้นั่งเล่นแล้วก็ ตัวที่ไว้นั่งนั่งชิลๆได้นะครับผม นะครับ บรรยากาศแล้วก็ ทางเดินนะครับทางเดินก็จะเป็นตรงนี้ ได้ก็เป็นเพื่อนบ้าน เราก็ไม่รู้จักกันครับอันนี้คือห้องผมนะครับเนี่ยนี่คือห้องผม นี่คือศูนย์เจ็ดเจ็ดสามนี่คือห้องผม โอเคเราเข้าไปชมกันเลย เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ โอเค คราวนี้คือท่าด้านด้านในครับผม มี Wi-Fi ครับ ฟรีครับ แล้วก็นี่ก็คือ สภาพห้องนี่แหละครับแบบนี้แหละครับ ก็ตรงนี้นี่จะเป็นที่เอาไว้นั่งครับ แล้วก็จะมีคนเป็นจีนหรือมาเลผมก็ไม่แน่ใจ เขาชอบสูบบุหรี่ตรงนี้ครับ โอเคเอาเวลาบ่ายโมงครึ่งนะตอนนี้ แล้วก็มี เจ้าบ้านเขาก็ชอบไหว้พระตรงนี้ด้วย นะครับแล้วนี่ก็คือห้องผมครับ อันนี้คือห้องที่ผมอยู่ ด้านในสามชั้น ตอนนี้ทุกคนไปทำงานครับผม นะครับสภาพห้องเป็นแบบนี้แหละ ก็จะเล็กมากแล้วก็อันนี้คือเตียงที่ผม นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมย้ายแล้ว ผมย้ายออกมาห้องด้านข้างนี้เป็นเป็นห้องที่ผมมีอยู่สองคนพอดีเพิ่งย้ายได้เดือนเดือนนี้ครับเพราะว่าคนเดิมเขาออก ตรงเนี้ยอยู่กันสามคนห้องเนี้ย แล้วก็ ล่าสุด เอเจนต์ก็เอาใครไม่รู้มาเพิ่มอีกหนึ่งคนกลายเป็นสี่คนครับผมซึ่งมาอยู่ชั่วคราวนะประมาณเดือนกว่าแล้วผมก็เขาก็แบบปีนขึ้นปีนลงน่าสงสารมากเลยดูสิบันไดก็ไม่มีเขาต้องปีนขึ้นปีนลงทุกคืนแล้วผม ก็นอนอยู่ข้างล่างเนี่ยตอนที่วันแรกที่ผมมานะครับ อ่าฟูกเละพังมากแบบฟูกคือแบบยุยี่ผมต้องเอาฟูกเคลี้ยงทิ้งแล้วก็ผมต้องใช้ผ้าห่มของผมมาเป็น ที่นอนแทน นะครับแล้วผมก็เลยต้องนอนแบบนั้น แต่ว่าผมย้ายออกจากห้องนี้ move มาห้องนี้แล้วโดยการจ่ายเพิ่มอีก ยี่สิบห้า ดอลต่อต่อต่อเดือนคือ สามร้อยยี่สิบห้า ห้องนี้คือ สามร้อย ต่อเดือน พอมาเป็นห้องนี้อยู่กันแค่ สอง คนครับกับคนมาเล อันนี้ผมเพิ่งเก็บผ้า ฝนตกผมผมซักแล้วตากไว้พอดีเนี่ยผมใช้ผ้าเนี่ย ในการ แทน ฟูกนอน จนตอนนี้ผมชินละที่จริงห้องนี้มันมีฟูกใหญ่ ฟูกซึ่งผมย้ายไปอยู่ห้องนั้นเพราะว่าผมสงสารคนที่จะมาห้องนี้เขาจะไม่มีฟูก ผมก็ย้ายเอาฟูกเนี่ย มาจากห้องตะกี้เอามาให้ห้องนี้ นะครับ แล้วเขาก็ได้ได้ใช้ทั้งฟูกทั้งหมอนนะฮะ ส่วนผมก็ใช้ของผมไป อันนี้ก็คือเป็นห้องปัจจุบันผมแล้วครับ อยู่กันสองคนครับผม ก็คนนี้เขาสะอาดมากเลยดูสิเขาพับระเบียบเรียบร้อย คือโอเคเลย happy เพราะว่าห้องด้านข้างนี่คือแบบ ไม่ไหวแล้ว เนี่ยก็ของก็วางข้างบนไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ผ้าแล้วก็มีที่ตากอะไรอย่างนี้ มีพัดลมให้ นะครับ เราก็เอาของอะไรวางไปแล้วก็จะอยู่นี่แหละครับ คือโซนที่ผมจะ นั่งนั่งนอนนอนเล่นมือถืออย่างนี้ แล้วก็ถ้ากลางคืนจะชอบ มี คนหนึ่งเป็นจีนนะเขาก็จะ นั่งประจำตรงนี้แล้วก็ ดูดบุหรี่บ้างอะไรบ้าง ถ้าเขาไม่อยู่ผมก็จะมานั่งแทน ผมก็จะมานั่งเล่นมือถือตรงนี้ ก็จะนั่งนะครับ อันนี้ฮะ อันนี้สภาพโต๊ะนะครับ แล้วก็ของอันนี้ของผมเพิ่งซื้อมา ผมกลับมาจาก เอ่อ Woodland เอ็ม อาร์ ที Causeway พอดีไปช้อปปิ้ง ก็มันไม่มีที่ไว้ก็วางกันอย่างนี้แหละฮะ ตู้นี่ผมใช้อยู่ ผมก็เอาของใส่ตู้ไป โน่นนั่นนี่เห็นไหมครับ อุปกรณ์ นี่ก็เป็นชาไทยที่เพิ่งซื้อมา เสร็จแล้ว แต่ว่าไม่เหมือนบ้านเราเพราะว่ามัน มันเป็นซองอย่างนี้ บ้านเราคือเราตักเป็นผงเลย แต่ว่าอันนี้เขายังเป็นซองแบบนี้แล้วมันก็ มันก็รู้สึกว่ามันมันมันจางมาก ผมก็ยังกินได้ไม่เยอะ แล้วผมก็ยังไม่ได้กินต่อ โอเค ตู้เย็นครับใช้ได้หมด ก็แย่งกันใช้อะ โซนนี้คือที่ผมเป็นของผม อันนี้ผมทำสปาเอ่อมักกะโรนีทิ้งไว้ แล้วก็ เวลาผมอยากจะกิน ผมก็เอามาผัดแป๊บเดียวก็กินได้เลย ทำให้ง่ายสะดวกต่อการไปทำงานครับ เพราะว่าทุกวันนี้ผมทำอาหารกินเอง อันนี้ตู้เย็นนี่ก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าเต็มเต็มหมดแล้ว โอเค ต่อไปห้องครัวนะครับ ห้องครัวก็ หม้อใช้ได้หมดครับ พวกเนี้ย ใช้ได้หมด นี่ก็ของผมทั้งนั้นแหละฮะเนี่ย อันนี้อันนี้ไม่ใช่ โซนเนี้ยของผม กระทะผมเพิ่งซื้อมาเองใหม่ เอาไว้ผัดไข่ ผัดอะไรง่ายๆ มันเป็นเทฟลอนมันก็สะดวก อันนี้ก็มันมีอยู่แล้ว กระทะพวกนี้เขามีอยู่แล้ว เนี่ยครับ เตาแก๊ส ก็คือทุกวันนี้ก็ทำอาหารกินเองเป็นหลัก แล้วก็ถ้าเกิดขี้เกียจก็กินข้างนอกบ้างเป็นบางครั้ง ส่วนเตาตอนมาครั้งแรกอะผมใช้เตาไม่เป็นนะ ผมแบบว่าเปิดไม่เป็น แต่ตอนหลังเปิดเป็นละ ก็แค่หมุน ค้างไว้อย่างนี้แค่นั้นเอง โอ๊ย ตอนแรกเปิดไม่เป็นนะ แต่ตอนนี้เปิดเป็นใช่ไหม ปิดละ โอเคนะ นี่ก็อ่างล้างมือ นะครับก็ตากกันอย่างเงี้ย เครื่องซักผ้าใช้ได้ตามปกติครับผม อันนี้ใช้ไม่ได้เครื่องนี้พัง ห้องอาบน้ำครับ ห้องอาบน้ำแยกจากห้องห้องนั้นห้องน้ำที่ใช้ห้องแยกจากส้วม ก็จะเป็นแบบนี้แหละ มีฝักบัวด้านบน ส่วนห้องน้ำก็อยากดูไหม ดูแค่นี้พอแล้วเนาะ <laughs> ที่นี่อะไรก็ดีหมดยกเว้นห้องน้ำครับ แล้วก็ความรก ส่วนนี้ก็เป็นพระสาธุ ก็ คุณลุงที่เขาอยู่ห้องคล้ายๆ ห้องเดียว ห้องเดียวตรงนั้นเขาอยู่คนเดียว ห้องเล็กมาก แล้วก็เขาจะเหมือนคล้ายๆ อารมณ์กึ่งๆเจ้าบ้านหรือเป็นคนดูแลด้วยแหละ เขาก็จะแบบ เวลาจ่ายเงินผมก็จ่ายให้เขา เสร็จแล้วก็เขาก็จะมาไหว้พระตลอดตอนเช้านะฮะ จุดธูปสามธูปสี่ธูปอะไรก็ว่าไป เนี่ยครับ ตรงนี้ก็ ถามนี้คือ ถ้าเราไม่นับความความสกปรกความรกนะ ความไม่สะอาดอะไรเนี่ย ที่เหลือโอเคหมด คือเราไม่ เราก็ต่างคนต่างอยู่ เราเวลาพักผ่อนก็สบายไม่มีใครรบกวนนะครับ ซึ่งอย่างผมยิ่งไปกะดึกเนี่ยผมไม่เจอใครเลย ยกเว้นวันหยุด นะครับ มาถึงทุกคนก็ไปทำงานเนี่ยฮะ ก็จะโล่งเหมือนเราอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ โอเค ครับ แต่ว่ามาแรกๆเนี่ย คือห้องน้ำของผมอ่ะมันตันบ่อยมาก ผมถึงขั้นแบบว่าต้องไปใช้ห้องน้ำข้างนอก อันนี้คือ จุดแรกๆที่ยังไม่โอเคในตอนแรกนะฮะ แล้วก็หลังๆก็ชินแล้ว แล้วเราก็รู้แล้วว่าเราต้องทำยังไงครับ ครับ พอมันลุงเขาก็จะมาแก้บ้างเป็นบางครั้งอะไรอย่างเงี้ย ตอนหลังๆก็คือ ทุกอย่างชินหมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าโอเคไม่ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าผมก็ย้ายห้องออก จากห้องด้านขวาไปห้องด้านซ้าย จ่ายเพิ่มอีก ยี่สิบห้า ดอลเป็นสามร้อยยี่สิบห้า เพื่อ อยู่ให้สบายขึ้นอีกนะครับ เพื่ออยู่แค่สองคนแล้วก็จะรู้สึกว่าเออโอเคอ่ะเราไม่อึดอัดอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งวิวด้านนอกนะครับก็ เราจะเห็นด้านล่างแบบนี้นะครับ อ่าฝนตกครับฝนตก ตู้นี้เพื่อน roommate เขาก็บอกว่าร่วมร่วมร่วมแชร์ใช้ได้นะ roommate ใจดีมากเลย ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม นะครับ เอาไว้เดี๋ยว ยังไงก็เดี๋ยวจะกินข้าวแล้วครับแล้วก็ อยากทราบอะไรก็สามารถติดต่อกันได้เรื่อยๆทักทักกันมาได้เรื่อยๆถามว่าอยาก เห็นนั่นนี่ก็คุยกันมาได้ครับแล้วเดี๋ยวมีโอกาสว่างแล้วผมก็จะอัพคลิปให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ ครับคลิปนี้ก็ขอลากันไปแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับบ๊ายบาย